เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการทำชาโดว์ทองนะครับผมหรือว่าไอตัวโทรศัพท์ Rokia กันนะผมว่ามันใช้ยังไงนะผมทำแล้วได้อะไรกันบ้างนะฮะ สำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับ สำหรับกิจกรรม 2 ปีในรอบนี้นะครับผมเวลาเราจุติเนี่ยเราก็จะได้ตัวโทรศัพท์ Rokia มาใช่ไหมครับผมเนี่ย Rokia 2023 นะครับผมใน Rokia มันจะมีภารกิจให้เราทำนะครับผมภารกิจเนี่ยทำตั้งแต่เลเวล 10 30 50 60 70 80 แล้วก็ 99 นะฮะ ซึ่งเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับคุณจะได้ชาโดว์ทองนะครับ หน้าตาของมันก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย Shadow Arcade นะครับผมก็มีตั้งแต่ Earring Armor อะไรพวกนี้ Weapon มีหมดนะครับผมซึ่งไอ้พวกนี้แหละที่เราจะหากันนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมวิธีการใช้มือถือ Rokia นะครับผมหลายๆคนน่าจะติดกันอยู่เอ๊ะมันใช้ยังไงทำไมกดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับผม คือจริงๆแล้วอ่ะ เวลาเรา double click ใช้ใช่ไหมครับผมให้เราวนๆรอบตัวแบบนี้นะครับผมเอาเมาส์ลากวนๆนะฮะ คุณจะเจอเครื่องหมายที่พูดคุยนะครับผมกดพูดคุยปุ๊บโทรศัพท์ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับผมก็เป็นกิมมิคของการหาสัญญาณเขานะครับก็ไม่รู้ว่ากิมมิคหรือว่าลืมใส่รูปก็ไม่รู้นะฮะ เมื่อคุยเนี่ยมันก็จะมีอันแรกเนี่ยก็คือ quest นะครับผมอันที่2ก็คือเมื่อคุณปลด quest 30อ่ะคุณจะสามารถส่งบิลบอร์ดหรือว่ารับ quest billboard ที่ไหนก็ได้ครับผมก็คือไอ้ quest ป้ายทั้งหลายตามเมืองอ่ะนะฮะซึ่งมันทำให้เราสะดวกมากๆเลยนะครับ กดเข้าไปนะผม quest เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามี 10 30 50 60 70 80 90 แล้วก็ 99 นะครับซึ่งของรางวัล quest เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม quest level 10เนี่ยคุณจะได้ตั๋วนะครับ Golden Weapon ก็คือตั๋วอาวุธทองกับตั๋วแลกแหวนนะครับผม Golden Accessory Ticket นะฮะ quest level 30ทำเสร็จจะได้เป็น Shadow Arcade Shoe นะครับเวล50จะได้เป็น Shadow Arcade Earring เวล60จะได้เป็น Weapon นะครับ เวล70จะได้เป็น Shadow Low นะครับแล้วก็เวล80จะได้เป็น Pendant นะฮะ แล้วก็90เนี่ยเป็น Shadow Armor นะครับผมส่วน99เนี่ยเป็นคอร์สทองนะครับผมซึ่ง ไม่มีคุณสมบัติอะไรนะครับออฟได้อย่างเดียวนะครับก็ถ้าใครขยันก็จะไป99ก็ได้นะครับผมแต่แนะนำว่าคนธรรมดาไปแค่90ก็พอแล้วครับผม99นี่เน้นสวยงามอย่างเดียวนะครับเดียวไม่ได้ฝากค้างไม่ได้ด้วยนะครับก่อนจะไปดูวิธีทำ quest แต่ละเลเวลนะครับผมเรามาดูวิธีการหามือถือ Rokia นี่ก่อนนะครับผมเผื่อใครยังไม่ได้นะผมโดยปกติแล้วเนี่ยคุณจะได้มือถือนะครับผมในกรณีที่คุณเป็นคลาส2หรือว่า 2-1 2-2 ก็ตามนะแล้วไปจุตินะครับผมกลับมาเกิดเป็นเลเวล1ปุ๊บมือถือ Rokia ก็จะตามด้วยก็คือวาคิลี่จะให้มือถือมาด้วยนะครับแต่ว่าในกรณีที่คุณเป็น high class ตัวเก่านะครับก็คือจุติไปแล้วก่อนที่กิจกรรม2ปีจะเริ่มหรือว่าเป็นคลาสเสริมนะครับเราสามารถเอามือถือ Rokia ได้ด้วยการเข้าไปที่ arcade นะครับผมเข้าห้อง arcade นะฮะ แบบนี้เลยวิ่งเฉี่ยวเข้าไปนะครับผมปุ๊บแล้วก็ enter นะฮะพอเข้ามาปุ๊บนะครับผมออกขวามือตรงนี้นะฮะ คุยกับนี่วัยรุ่น taste ดีนะครับผมวัยรุ่น taste ดีเนี่ยมันเป็น quest นะครับผมก็คือให้เราหาเหรียญ Arcade Coin 100 เหรียญนะครับกับเงิน 10M นะครับเป็นค่าซื้อมือถือนะครับผมก็เลยง่ายว่าถ้าใครเป็นตัวเก่านะครับหรือว่าเป็นคลาสเสริมนะฮะก็สามารถมาทำมือถือ Rokia ได้แต่ว่าค่าทำค่อนข้างแพงก็คือ Arcade Coin 100 เหรียญนะครับผมแล้วก็เงิน 10M นี่ก็ถือว่าค่อนข้างสูงมากทีเดียวนะครับโอเคมาเดี๋ยวเริ่ม quest แรกกันเลยดีกว่านะครับผม quest แรกเป็น quest level 10ใช่ไหมครับผมถ้าวิธีทำก็คือคุณเปิดมือถือขึ้นมานะครับกดเมนู quest นะครับผมกด quest level 10แล้วกดรับ quest นะฮะ quest level 10เนี่ยง่ายๆครับผมก็คือคุณมีเหรียญ Arcade Coin 10 เหรียญในตัวก็กดส่งได้เลยนะครับ เมื่อกดส่งเนี่ยมันจะให้ตั๋วมา2ใบก็คือตั๋ว Golden Weapon Upgrade กับตั๋ว Golden Accessory นะครับหน้าตาแบบนี้นะผมมันเอาไว้แลกอาวุธทองนะครับในการแลกอาวุธทองเนี่ยให้คุณเดินออกมาด้านซ้ายของ Arcade นะฮะ คุณจะเจอกับ Golden Master นะครับผมอ่ะกดแลกอุปกรณ์ทองนะครับมันก็จะมีให้เลือกนะครับผมว่าเอ้ยคุณจะทำ costume เลือก set attack หรือว่าเลือกอาวุธทองนะครับตัวอาวุธทองเนี่ยก็คือคุณมีตั๋วในตัวใช่ไหมครับแล้วก็เลือกนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บของผมนี่อยากได้กาตาใช่ไหมก็เลือกกาตา Golden มานะครับเลือกดีๆนะผมไปแล้วไปรับนะฮะไม่มีแก้แล้วนะฮะGolden กาตามาใช้ตั๋วกับ Arcade Coin 10 อันในการแลกอาวุธทองนะครับผมก็แลกมาปึ๊บปึ๊บเขาก็จะสร้างให้นะครับผมเราก็ได้อาวุธทองมาแล้วนะฮะ ต่อมานะครับผมก็คือตั๋วอีกใบหนึ่ง Golden Accessory Ticket เนี่ย มันจะเอาไว้แลกเครื่องประดับนะผมซึ่งเครื่องประดับเนี้ยจะเอาไปทำ quest ของเลเวล70นะครับก็กดเหมือนเดิมเลยนะผมแลกอุปกรณ์ทองนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมี 2 อันให้เลือกก็คือคุณจะแลกเป็นประดับ Attack หรือว่าเป็นประดับทาง M Attack นะครับอย่างผมเนี่ยเป็นสายตีใช่ไหมก็เลือกเป็นประดับ Attack มาก็คือ Golden Set Attack แบบนี้นะฮะแล้วก็เลือกนี่ครับผม Golden Attack Ring นะครับ มันก็จะได้ไอตัวแหวนนี้มานะฮะฝั่งเวทเนี่ยก็เลือกอุปกรณ์ทองนะครับผมเลือกเป็น Set M Attack นะฮะแล้วก็นี้เป็น Golden Magic Ring นะครับผมก็ประมาณนี้นะผมก็คือ Quest Level 10เนี่ยจะได้ตั๋วก็แลกอาวุธทองกับประดับทองนะครับสรุปสั้นๆนะครับผม Quest Level 10เนี่ยใช้เหรียญ Arcade 10 อันนะครับผมคุณจะได้ตั๋วแลกอาวุธทองอันนึงกับตั๋วแลกประดับทองอันนึงนะฮะต่อมา Quest Level 30นะครับผม Quest Level 30เนี่ยก็เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็คือเปิด Rokia ขึ้นมารับ Quest Level 30ใช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยให้เอาเงินไว้ในตัว 1M นะครับผม1ล้าน Zeny นั่นเองนะครับกับเหรียญ Arcade Coin 5 เหรียญแล้วกดส่ง quest ไปเลยนะครับผมมันก็จะผ่าน quest นะฮะเมื่อเราผ่าน quest level 30ใช่ไหมครับเราจะได้ตัวรองเท้าทองมานะครับผมแล้วก็ เมื่อคุณใช้ตัวโทรศัพท์ Rokia เนี่ยเข้า quest billboard ตรงนี้นะครับผมมันก็จะสามารถรับ quest หรือว่าส่ง quest ที่เป็น quest ป้ายตามเมืองต่างๆได้นะครับผมเช่น คุณตีให้ Orc อย่างเงี้ยป้ายอดีบาลันนะครับผม70บวกเนี่ยคุณก็จะสามารถรับ quest ให้ Orc หรือ Orc Archer ได้แล้วก็ส่ง quest ที่โทรศัพท์ Rokia ได้เลยซึ่งมันดีมากๆเลยนะ ไอตัวความสามารถในการส่ง quest ที่ไหนก็ได้เนี่ยมันเทียบเท่ากับตัวกระดิ่ง Merchant Bell เลยนะครับผมซึ่งกระดิ่ง Merchant Bell ปกติอันละ149นะครับแต่อันนี้มายัดมือถือ Rokia ให้จ่าย 1M แค่นั้นเองนะครับผมก็ถือว่าสะดวกสบายมากสำหรับการรับ quest ส่ง quest นะ XP พุ่งกันไวมากนะครับ อันนี้คือเลเวล30ใช่ไหมครับผม ต่อมาคือเลเวล50นะครับผมเลเวล50เนี่ยก็รับ quest เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าในการทำ quest เนี่ย คุณจะต้องไปตกปลานะครับซึ่งการตกปลาเนี่ยมีอยู่ตามเมืองต่างๆนะฮะมันคือระบบตกปลาที่เซิร์ฟคลาสสิกเขามีอ่ะเผื่อใครไม่ได้เล่นนานนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูที่ซื้อเบ็ดแล้วกัน ที่ซื้อเบ็ดเนี่ยมันอยู่ที่อันเบอร์ตานะฮะ NPC ที่ขายเบ็ดนะครับผมอยู่ตรงท่าเรือใกล้ๆกับรูปแว่นขยายนะครับมันจะมี NPC Chef Assistant อยู่ก็กด buy เลยนะครับจะขายอยู่ที่อันละ 10,000 นะครับผมถ้าพ่อค้า DC เนี่ยก็จะเหลือประมาณ 7,000 กว่าใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าใครมีพ่อค้า DC เนี่ยก็เดินออกมาด้านขวามือหน่อยก็มีคนขายผมเขาก็รับมาขายตรงนี้นะฮะ ในการตกปลาเนี่ยมันมีอยู่หลายเมืองมากๆนะครับผม ก็จะมีอิสลูตรงนี้นะครับผมมีพอนเทล่าด้านบนนะครับมอลล็อกนี่รู้สึกจะมีตรงขอบๆตรงบ่อน้ำนะฮะส่วนอดีบาลันเนี่ยรู้สึกจะเป็นขอบล่างๆขวาหน่อยนะครับวิธีการตกปลานะครับผมคุณก็มีเบ็ดไว้ในตัวนะครับ quest เนี่ยมันบอกว่าให้ตก15นาที3ครั้งและ1ชั่วโมง1ครั้งนะครับซึ่งสุทธิแล้วเนี่ยคุณจะใช้เบ็ดทั้งหมด13อันในการตก15นาทีเนี่ยใช้เบ็ด1อัน1ชั่วโมงใช้เบ็ด10อันนะครับผมก็13อันนะครับตกให้ครบตกครบปุ๊บก็ส่ง quest ได้นะครับผมก็เป็นอันจบ quest 50นะครับ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมในการตกปลา1ชั่วโมงเนี่ยคุณมีโอกาสได้ตัวหมวก2ปีด้วยนะครับผมซึ่งเผื่อใครโชคดีเนี่ยก็ได้หมวกไปเลยไม่ต้องไปหาการ์ดฟ้าโคตรดีนะครับผมตกมาหลายวันแล้วยังไม่ได้หมวกเลยครับ <laughs> ได้แต่ปลาเต็มไปหมดนะฮะอ่ะต่อมา quest level 60นะครับผม quest level 60เนี่ยก็เหมือนกันก็คือรับ quest ที่โนเกียใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับผมให้คุณมาที่เมืองอัลเบอร์ตาเช่นกันและออกทางด้านซ้ายมือกลางๆ map แบบนี้นะฮะ เนี่ยเห็นสมาคมพ่อค้าด้านล่างไหมสมาคมพ่อค้าที่เราเปลี่ยนพ่อค้าแล้วคุณเดินขึ้นมาหน่อยเลาะขอบกำแพงขึ้นมากลางๆ map นะครับผมคุณจะเห็น NPC ตัวนี้ครับผม Gipsy Hairdresser นะครับผม NPC ตัวนี้เนี่ยเป็น NPC ที่เอาไว้สุ่มทรงผมเพื่อผ่าน quest 60นะครับผมก็รับ quest ก่อนแล้วกดคุยกับเขานะครับ นี่เลือกข้อ2นะครับผม มันจะจ่ายเงินอยู่ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 200,000 Zeny นะครับผมเพื่อสุ่มเปลี่ยนทรงผมนะครับเมื่อเปลี่ยนทรงผมเสร็จปั๊บ คุณก็ค่อยคุยกับโทรศัพท์ Rokia เพื่อส่ง quest นะครับอ่ะ quest 60นี่ง่ายมากจ่ายตังค์จบนะครับไม่ต้องใช้เวลาด้วยนะฮะ 200,000 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะต่อมา quest level 70นะครับผมอันนี้แหละครับที่เขากล่าวขานกันว่า หาเงินทำโล่นะครับผมเพราะว่าวิธีการทำ quest ของเลเวล70เนี่ยมันค่อนข้างหนักหนาสาหัสสากรรจ์ทีเดียวนะครับผม นั่นก็คือคุณต้องแลกแหวนไอ้ตัวแหวนทองมาก่อนนะไม่ว่าจะเป็น Attack หรือ Attack ก็ตามนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ห้องนะครับผมจากนั้นนะครับเลี้ยวออกด้านซ้ายมือเลยนะครับคุณจะเจอ NPC ที่ชื่อว่า Golden Enchanter นะครับผม NPC ตัวนี้นะครับผมมีหน้าที่ในการออฟแหวนหรือว่าตีบวกของทองทั้งหลายนะครับผมซึ่งถ้าตีบวกของทองเนี่ยจะเป็นตีบวก 100% แต่ว่าใช้เหรียญ arcade กับใช้ตังค์นะครับ ส่วนตัวออฟแหวนนะครับผมมันจะออฟได้2ระดับนะครับผมก็คือออฟธรรมดากับออฟพิเศษนะครับระดับแรกนะครับก็คือออฟเม็ดที่4ตรงนี้นะครับผมอันที่ผมเป็น Fighting Spirit เนี่ยอันเนี้ยคือ ออฟที่4นะครับผมกับอีกออฟหนึ่งก็คือเม็ดที่3ตรงนี้นะครับซึ่งออฟที่3นี่แหละเราต้องออฟให้ติดนะครับผมมันถึงจะผ่าน quest ของเลเวล70นะครับผมในการออฟนะครับให้คุยกับ NPC นะครับผมแล้วก็กดอัปเกรดอุปกรณ์ทองนะครับอย่างเราเนี่ยออฟตัว Golden Attack Set ใช่ไหมครับผมก็กดไปนะครับผมเลือก Golden Attack Ring นะฮะ เขาก็จะบอกวัตถุดิบมานะครับผมวัตถุดิบเนี่ยก็ตามตารางนี้เลยนะครับ ขั้นที่1นะครับผมโอกาสสำเร็จ 96% นะครับผมก็เรียกได้ว่าติดแน่ๆนะครับผมก็จะใช้ Arcade Coin เนี่ยจำนวน 8 เหรียญนะครับอีลูและโอลิอย่างละ 2 อันนะครับกับเงินอีกประมาณ 300,000 นะครับในการออฟขั้นที่ 1 ของช่อง 4 นะครับ แล้วก็มีขั้น 2 ขั้น 3 ขั้น 4 นะครับผมแต่ขั้น 2 ขั้น 3 ขั้น 4 เนี่ยก็คือไม่ได้เกี่ยวกับ quest เราแล้วนะครับเป็นกดเอามันนะครับผมหรือว่าถ้าเงินเหลือๆก็จะมากดก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือด้านบรรทัดล่างสุดเห็นไหมครับที่มันเขียนว่าออฟพิเศษนะครับผมออฟพิเศษตรงนี้นะผมมันจะออฟช่องที่3นะครับโอกาสสำเร็จ 20% นะครับในการออฟแต่ละครั้งเนี่ยคุณจะใช้โอลิ10 อันอีลู10 อันเงินอีก2 ล้านนะฮะแล้วก็ Arcade Coin 1 เหรียญนะครับผมซึ่งนั่นแหละครับก็เรียกง่ายๆว่าคลิกละประมาณ3 ล้านกว่า Zeny นะครับผมในการออฟช่องที่3นะฮะโอกาสติด 20% นะครับผมถ้าคุณออฟผ่านนะฮะ คุณก็จะมีประดับที่มี2 option นะครับผมก็คือออฟ3ออฟ4นะฮะ แล้วก็ส่ง quest ได้เลยครับผมจบนะครับผมคุณก็จะได้ตัว โล่นะครับผม Shadow โล่มานะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็น quest ที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์ทีเดียวนะครับ หลักการง่ายๆนะคุณออฟแค่2ครั้งนะผมครั้งแรกออฟแบบธรรมดานะครับเนี่ย Golden Attack Set ใช่ไหมครับกด Golden Attack Link นะฮะนี่แล้วก็เลือกออฟทั่วไปออฟทั่วไปมันคือ1 2 3นะครับผมก็กดทั่วไปปั๊บ มันก็มีให้เลือกนะครับผมคุณเลือกได้นะอย่างผมเนี่ยเลือก Fighting Spirit มานะผมซึ่งเป็นออฟโจมตีใช่ไหมถ้าใครเป็นสายเวทก็ออฟ Spell นะครับ หรือว่าถ้าใครเป็นสายตีไกลก็ออฟเป็น Expert Archer อะไรพวกนี้นะผมเนี่ยเพิ่มเลือดเพิ่ม Critical อะไรพวกนี้นะผมFatal ก็โอเคนะถ้าเล่นสายคีนะครับผม นี่คือออฟธรรมดาใช่ไหมครับของช่องที่4ซึ่ง เชื่อว่าติดแหละนะครับผม 96% ใครก็ติดแหละนะครับผมส่วนวิธีการออฟพิเศษนะผมก็กดเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเลือกแหวนมานะครับ แล้วก็เลือกเป็นอัปเกรดพิเศษนะครับผม ซึ่งอัปเกรดพิเศษเนี่ยก็เลือกได้เช่นกันนะครับก็ถ้าเป็นกายภาพก็เป็น Attack 2% นะครับผมถ้าเป็นเวทมนต์ก็เป็น M Attack 2% เป็นตีไกลเนี่ยมันได้เป็น Attack Delay ก็คือ APD นะครับ APD 1 แต่ไม่แน่ใจว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ APD ตรงนี้นะครับแล้วก็มีออฟเพิ่มเลือดกับเพิ่ม Critical ด้วยนะครับผมก็โชคดีนะครับทุกคนออฟทีละ3.4 ล้านนะครับเป็นขั้นต่ำนะฮะ เพราะตีราคาอีลูที่ก้อนละ 70K นะครับผมก็สู้ๆนะครับผมใครอยากได้โล่ดูด SP นะครับของมันต้องมีสำหรับสาย skill นะฮะอ๋อแล้วก็แหวนพวกนี้นะผมออฟไม่ติดไม่เป็นไรนะครับผมถ้าเป็นออฟช่อง3เนี่ยไม่ติดก็แค่วัตถุดิบหายแหวนยังอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นออฟช่อง4ขั้นที่1 2 3 4เนี่ยถ้าออฟไม่ติดมันก็จะลดขั้นลงนะครับแต่ต่ำสุดก็คือติดอยู่แค่1นะครับเมื่อคุณออฟเสร็จคุณก็ส่ง quest นะผมก็ดีใจด้วยนะ คุณผ่านมาครึ่งทางแล้วนะฮะ มันเป็นทางที่ยากที่สุดแล้วล่ะไอ้ quest 70เนี่ยนะครับ ต่อมา quest level 80นะครับผม quest level 80เนี่ยก็รับ quest มาแล้วคุณเข้ามาที่ห้อง arcade นี่แหละ ขึ้นไปที่มุมขวาบนนะครับ มุมขวาบนเนี่ยมันจะมี dungeon arcade ขึ้นมานะครับผม ซึ่งดันนี้เนี่ยมอนค่อนข้างเก่งมากนะครับ แล้วคุณต้องเล่นแบบโหมด hard ด้วยนะ ก็คือต้องฆ่าบอสให้ได้โหมด hard อ่ะ บอสโหมด hard ถ้าจำไม่ผิดเลือดอยู่ประมาณ4ล้าน5นะครับผม ดังนั้นถ้าใครไม่ไหวก็มี 2 ทางเลือก 1 คือรวมคนเยอะๆเป็นตี้แล้วเข้าไปช่วยกันตีนะครับผม ข้อแม้เดียวก็คือห้ามตายตอนที่บอสตายนะครับผม คุณต้องมีชีวิตอยู่ตอนที่บอสตายแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เอาให้จบบอสด้วยนะครับ กับกรณีที่ 2 ก็คือมีคนรับผ่านดันอยู่นะครับเนี่ยก็รับจบดันนะครับผม ราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ละกันนะครับผมมีหลายราคามากแล้วแต่คนนะฮะที่เขามารับจบนะครับ ก็เมื่อจบ quest เนี่ยฆ่าบอสเสร็จปุ๊บอย่าลืมรับ quest ก่อนลงดันด้วยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเสียตังค์ฟรีนะฮะ ก็ส่ง quest ไปคุณจะได้ตัว Shadow Pendant มานะครับ ต่อมา quest level 90 นะครับผม quest 90 เนี่ยก็ต้องไปที่ Gardhem นะครับ เมื่อมาถึง Gardhem นะครับผมก็ให้มาที่บันไดนะครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับผมปุ๊บ อ่ะ quest level 90 นะครับผมเมื่อคุณรับ quest เสร็จใช่ไหมครับผม quest มันจะให้คุณออฟรองเท้า Temporal Boot 1 ครั้งนะครับผมไม่ต้องสนว่าออฟไหนนะ จะเป็นออฟที่ง่ายที่สุดก็ได้หรือว่าจะออฟพิเศษก็ได้นะผมก็เอาออฟง่ายนั่นแหละนะฮะวิธีการออฟนะครับผมก็ถ้ามีรองเท้า Temp อยู่แล้วก็แค่ออฟเลย แต่ถ้ายังไม่มีรองเท้า Temp นะครับผมก็ต้องซื้อตัว Temporal Crystal นะครับผม เพื่อทำการสร้างรองเท้าก่อน Temporal Crystal เนี่ยอันละประมาณ 40,000 กว่าๆใช่ไหมฮะใช้ Temporal Crystal 1 อันนะครับในการแลก Temporal Boot นะครับผมจากนั้นนะครับเมื่อคุณได้ Temporal Boot ที่เป็นแบบ Boot ธรรมดามาแล้วนะครับผมคุณก็ต้องใช้อีก5 Crystal นะครับผมในการอัปเกรดจาก Temporal เปล่าๆเฉยๆเป็น Temporal มี stat นะครับผมเพราะว่ามันเป็นแบบ 2 ขั้นอ่ะขั้นแรกคือไม่มี stat เป็น Temporal กลางๆนะครับขั้น 2 ก็คือเป็นแบบมี AGI มี Strength อะไรพวกนี้นะครับก็คุยกับ Hugin Magic Master คนด้านขวามือนะครับผมเลือก Enchant Temporal Boot นะฮะซึ่งในการออฟรองเท้าเนี่ยเราจะใช้หินที่เป็นหินม่วงนะครับผม Calculate Spell นะครับตามจำนวนที่ NPC บอกนะครับก็แล้วแต่ขั้นนะขั้นน้อยๆก็อาจจะใช้แค่ไม่กี่เม็ดนะครับผมขั้นสูงๆก็ใช้เยอะหน่อยนะครับผมอันละประมาณ 8,000 นะครับ ซึ่งออฟเนี่ยก็เอาแค่มันติดออฟตรงนี้ขึ้นมาก็พอแล้วนะครับผมออฟขั้น 4 ก็พอแล้วนะครับผมไม่ต้องถึงกับขั้น 3 หรอก หรือว่าจะออฟไว้ใช้เองก็ได้อะนะครับผมก็เมื่อออฟเสร็จคุณก็ส่ง quest ก็จบแล้วครับ quest level 90 นะฮะ แค่นั้นแหละนะครับผมจบแล้วนะฮะเห็นไหมครับง่ายๆนะครับผม <laughs> ยากตรงเดียวเลยนะครับผมยากตรงอัปเกรดแหวนนี่แหละนะครับ หนักหน่วงที่สุดแล้วนะผมก็นั่นแหละครับใครที่อัปเกรดแหวนแล้วนะครับผมก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ครับผมว่าโดนกันไปกี่คลิกนะครับ คลิกละ3ล้าน4นะครับผมเอ้ยถามว่าไอ้ Shadow อันเนี้ยมันคุ้มค่ากับการทำไหมนะผมก็ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นสาย skill ที่ใช้ SP หนักๆ เช่น Crusader Holy Cross Knight Bowling Blast อะไรพวกนี้นะครับผมหรือว่า Stalker โดดนะครับผม Shadow โล ค่อนข้างช่วยได้เยอะนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่ามี Shadow แล้วอ่ะคุณต้องเอาไปตีบวก หรือว่าเอาไปให้ค้อนโฮเกรนมันสุ่ม Shadow ใหม่ด้วยนะครับผมเพื่อให้มันบวกสักอย่างน้อยอ่ะโล่มันควรบวก 4 เพื่อการใช้งานในการดูด SP ที่แบบ ต่อเนื่องอ่ะนะครับ ส่วนใครที่มี Shadow อันเก่าอยู่แล้ว Shadow Higher อะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณมีโล่อยู่แล้ว แล้วมีโล่ที่มันบวกอยู่แล้วก็ไม่ต้องก็ได้นะ เพราะว่าสิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง Shadow ทองกับ Shadow Higher ก็คือ มันจะมีเรื่องของฝั่ง การขัดการไล่เวทกับลดการไล่เวทอะไรพวกนี้ ซึ่งถ้าคุณเป็นสายกายภาพไม่ค่อยได้ใช้อะไรพวกนั้นอยู่แล้ว อ๋อ Shadow ทองมีบวก SPD 1หน่วยด้วย ถ้าตีบวก2ทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสก็ได้ครับผมทำใหม่มันเปลืองตังค์ครับผม ดังนั้นก็แนะนำว่าเหมาะกับสาย skill นะครับผมสายตีธรรมดาใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับผมแต่ก็ค่อนข้างจะใช้ไม่ค่อยครอบคลุมเท่าฝั่งสาย skill เขาเท่าไหร่นะครับผมอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม 20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ